สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ฝีมือแม่บ้านชาวบ้านนะคะในชุมชนนะคะ จังหวัดสุรินทร์มาให้ชมนะ สนใจผ้าไหมนะคะแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าสวยๆไปดูแลนะคะ วันนี้นะคะมีแต่ผ้าไหมสวยๆนะคะมาให้ชม ผ้าผืนแรกนะคะ สามตะกอเหยียบเหาะหรือเหยียบโคมนะคะ ผืนนี้เป็นสี ออกม่วงชมพูแบบนี้นะคะ สีแสด ส้ม ส้มส้มแสดนะคะ ลายดอกรักราชกัญญานะคะ อ่าเป็นดอกรัก แบบนี้นะคะคือประยุกต์มาแล้วนะคะเพราะว่าเชิงไม่ใช่นะคะเชิงเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ดอกรักต้นฉบับนะคะ เป็นเชิงแบบนี้ค่ะ ดอกรักราชกัญญาประยุกต์นะคะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ เหยียบเหาะค่ะ เนื้อผ้าสวยๆนะคะ สนใจทักมาค่ะสามตะกอเหยียบเหาะนะคะลายดอกรักราชกัญญาค่ะผืนละ สองพัน สองร้อย บาทค่ะ สีแบบนี้ไม่ค่อยมีมานะคะ เป็นสีส้มๆค่ะ แล้วก็สามตะกอเหยียบเหาะด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะสามตะกอเหยียบเหาะมาเยอะค่ะวันนี้ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะ เป็นเหยียบเหาะนะคะ สีธรรมชาติค่ะ สีแบบนี้นะคะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ผืนละ สองพันแปดร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ไม่อยากพับผิดรอยเดิมนะคะ เพราะว่าจะเกิดรอยใหม่เข้ามานะคะ ก็จะไปเรื่อยๆค่ะ พยายามพับให้ได้รอยเดิมค่ะ พื้นต่อไปค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติทอด้วยไหมบ้านค่ะ สีแบบนี้นะคะ ลายดอกรักแบบนี้ ปูมนะคะ ชายครุยค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ โฮลแปรขนองนะคะ แบบนี้ เครือสีธรรมชาตินะคะ เครืออ่อนนะคะ เครืออ่อนแบบนี้ ผ้าเลยเหลือบๆนิดนึงนะคะ ลายแบบนี้ โฮลแปรขนองนะคะ ออกชมพูแบบนี้นะคะ สามตะกอเหยียบเหาะนะคะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาติค่ะ เครืออ่อนนะคะ ผ้าเลยเหลือบๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ แบบนี้ค่ะ ผ้าเหลือบนิดนึงนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สามตะโกเครือสาคูนะคะ คูสมปักปูมชายครุยค่ะ เป็นโฮลอีกแบบหนึ่งนะคะ ผืนนี้ค่อนไปทางโฮลดงมันมากกว่านะคะเป็นโฮลอีกแบบหนึ่งค่ะ เป็นผ้าโฮลอีกแบบหนึ่งนะคะ เครือสาคูค่ะ อันนี้เป็นเครือสาคูนะคะ เป็นสามตะโกเครือสาคูนะคะ ลายสวยนะคะ สีสวยแบบนี้ค่ะ สีสวยนะคะ ออกส้มๆค่ะ ผืนนี้เนื้อหนาสวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ เป็น สามตะโกเครือสาคูนะคะ โฮลค่ะ สมปักปูมชายครุยสีธรรมชาตินะคะ สวยมากๆค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้นำผ้าสวยๆมาให้ชมนะคะ เป็นผ้าสามตะกอค่ะ สนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ